พวกคุณสองคนเกี่ยวข้องกับคดีค้ายาเสพติด ทางตำรวจได้ตรวจสอบแล้วพบว่าบัญชีของคุณสองคนเกี่ยวข้องกับพวกขบวนการค้ายาเสพติด
เพื่อนเฟิร์นแหมนี่ขยันกวาดบ้านแต่เช้าเลยนะเธอ
ก็มันโลกอะ
นี่ฉันมีเรื่องจะมาบอก ฉันเอาโชคมาฝากจ้ะทำงานง่ายๆ ได้เงินตั้ง เก้าพัน บาทฟรีๆมาใช้เลยนะแก
โหมันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอแก
นี่ง่ายซะยิ่งกว่าง่ายอีกแก แค่เปิดบัญชีใช่ไหมใช้เงินหนึ่งร้อยบาทกับบัตร เอ ที เอ็ม ก็แค่นี้เอง
หุยฉันอยากทำมั่งอะแกพาฉันไปทำมั่งสิ
ก่อนอื่นใช่ไหมแกต้องรู้ก่อนว่ามันทำยังไง ฉันจะบอกให้นะ แกก็แค่เปิดสมุดบัญชีใช่ไหม เสร็จแล้วแกก็เอาสมุดบัญชีแล้วก็บัตร เอ ที เอ็ม เนี่ยไปให้กับเพื่อนฉัน แล้วเพื่อนฉันเนี่ยมันก็จะเอาเงินกลับมาให้แก สามพัน บาท วันนี้นะ ฉันเปิดไปสามบัญชีรวดแก ได้เงินมา เก้าพัน บาท โอ้โห โชคดียิ่งกว่าถูกหวยซะอีก
โอ้ยฉันอยากทำมั่งอะแกพาฉันไปทำมั่งนะ
ได้สิ ก่อนอื่น แกเอาไม้กวาดไปเก็บก่อน ไป แล้วก็เอาบัตรประชาชนไปด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวฉันจะรออยู่ตรงนี้
แกรอฉันแป๊บนึงนะฉันไปแต่งตัวแป๊บนึง
ได้จ้า
รอด้วยนะ
เร็วๆนะจ๊ะ
จ้าโอ้ยขอบคุณมากๆเลยนะแกลาบลอยเลยอะแค่เอาสมุดบัญชีกับบัตร เอ ที เอ็ม มาให้เพื่อนแกแค่เนี้ยก็ได้มาตั้งเก้าพันแน่
เรื่องแค่เนี้ย จิบจิบ
อืมนี่ถ้าไม่ติดว่าคนเยอะนะฉันจะเปิดสักสิบบัญชีวันหลังเนี่ยถ้ามีอะไรดีๆแบบเนี้ยอย่าลืมแนะนำฉันอีกนะเพื่อนรัก
จ้า ฉันไม่ลืมหรอก นี่เขาบอกกันว่าแค่เราเปิดบัญชีใช่ไหม เราก็จะได้ค่านายหน้าบัญชีละต้อง หนึ่งพัน บาทแต่แก
โอ้นี่ถ้าเราทำแบบเนี้ยเราก็รวยเละเลยดิ
ก็ใช่นะสิ ว่าแต่แกมีคนที่รู้จักไหมล่ะ เราก็ไปเรียกเขามาเปิดบัญชีไง เราก็จะได้ค่านายหน้าเยอะๆไงแก
จริงด้วยอ่ะเอาดิ
อย่าลืมนะ แต่ว่าตอนเนี้ยท้องฉันร้องจอกๆแล้วอ่ะ หิวแล้วอ่ะ ไปหาอะไรกินกันเถอะ
ได้ดิแกที่นี่นะเดอะทีบางบอนนะร้านอาหารดีๆนะเพียบเลยแกอยากกินอะไรนะแกเลือกเอาเลยวันนี้ฉันเลี้ยง
เฮ้ย ถ้าอย่างนั้นจะช้าทำไมล่ะ ไปสิ
ไปดิ
โอ้ยฉันอยากกินชาบูนะแกเลี้ยงชาบูฉันนะนี่ปล่อยปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะจับฉันทำไมเนี่ยโอ๊ย
นะ หลังนี้เปล่าเรียกเพื่อนมาดิ ไอ้ที่เปิดบัญชีด้วยกันน่ะ
โอ๊ยไอ้นายเฟิร์นไม่ต้องออกมานะเว้ย
อยู่นิ่งๆได้ไหมเดี๋ยวค่อยไปคุยที่โรงพัก
นี่มาอะไรกันนะคะ
อ๋อเนี่ยเหรอเฟิร์น ผมขอจับคุณไปโรงพักด้วยครับ
อะไรอะคะฉันไม่รู้เรื่องค่ะฉันไม่เกี่ยว
พวกคุณสองคนเกี่ยวข้องกับคดีค้ายาเสพติด ทางตำรวจได้ตรวจสอบแล้วพบว่าบัญชีของคุณสองคนเกี่ยวข้องกับพวกขบวนการค้ายาเสพติด ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย บัญชีของคุณมีเงินหมุนเวียนสูงถึงยี่สิบล้านบาท คุณถูกจับแล้วครับขอเชิญให้ปากคำที่โรงพักด้วย
อ๋อเดี๋ยวก่อนนะคะอาจจะมีการเข้าใจอะไรกันผิดกันค่ะเรื่องยาเสพติดเหรอแค่บุหรี่ฉันยังไม่สูบเลยค่ะน่าจะเข้าใจผิดกันนะคะ
เฟิร์นฉันขอโทษนะแก ฉันว่าที่เราไปเปิดบัญชีกันน่ะสงสัยเราอ่ะจะโดนหลอกอ่ะ
นี่แกหลอกฉันเหรอไอ้เพื่อนชั่วแกเอาฉันไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดได้ยังไง
ฉันไม่ได้หลอกแก ฉันเองก็โดนหลอกเหมือนกันนะฉันขอโทษนะฉันไม่ได้ตั้งใจอ่ะนะ
พุทธพอเถอะครับคุณไม่ต้องอธิบายอะไรกันมากมาย การรับจ้างเปิดบัญชีมีความผิดตามกฎหมาย ถ้าคุณไปร่วมมือกับกระบวนการนี้ จะเข้าข่ายเป็นผู้ร่วมกระทำความผิดทันที ไปกล่าวตัวไป
โอ้ยแกหลอกฉันทำไมเนี่ย
ครับ
ฉันก็โดนหลอกเหมือนกันนะอีบ้า
โอ้ ย
เห็นไหมนะครับว่าการกระทำความผิดของ
คุณชาลี หน้าที่ผม
<laughs> ครับครับสวัสดี
อย่าเห็นแก่เงิน ไม่ว่าจะเป็นเงินมากหรือเงินน้อย คุณอาจจะพัวพันกับคดียาเสพติด และอย่ารับจ้างเปิดบัญชีให้กับคนอื่น เพราะจะผิดกฎหมายการฟอกเงิน ซึ่งคุณอาจจะโดนโทษจำคุก หนึ่งถึงสิบ ปี หรือโดนปรับ สองหมื่น ถึง สองแสน บาท ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากแชร์ต่อถึงคนที่คุณรักด้วยนะครับ
ฝากกดติดตามช่องชิดลมทีวี เรื่องราวดีๆ สะท้อนสังคมไทย ทาง Facebook และ YouTube นะครับ